In the highs and in the lows, mountain tops and seas below, I know we'll always find a way home. City lights that burn so bright, starry nights and countrysides we'll find all we need in this life. No matter where we go, at the end of every road, as the world goes by, we'll be side by side and we'll let the sunset glow carry us home.
สวัสดีครับ ย้อนกลับไปเมื่อ 3 ปีก่อน เรื่องราวได้มีโอกาสทำคลิปอ่าวท่าเลน และคายัคอ่าวท่าเลน ยังมีเรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับอ่าวท่าเลน และจุดเริ่มต้นของเรือคายัคที่นั่น วันนี้เราจะพาทุกคนกลับไปค้นหาเรื่องราวเหล่านั้นอีกครั้ง ที่อ่าวท่าเลน
ผมชื่อสุรศักดิ์เกกินาครับ ตอนนี้ 73 ครับหมอปลายที่นี่เลยก็เข้ากรุงเทพไปทำงานอยู่บริษัทไอเกี่ยวกับเครื่องมือแพทย์ออกจากที่นั่นแล้วก็ถึงมาทำเรื่องเรือคายัคที่นี่ทางภูเก็ตเขามีเปิดทำคายัคอยู่ก่อนเป็นบริษัทฝรั่งเลยถึงเอาขยายมาทางนี้น้องๆบางคนก็อยู่ที่นี่อยู่แล้วอยู่ในกลุ่มของเขาแขกปาได้ลงตรงนี้พอทำไประยะนึงเขาก็ไปติดต่อผมว่าให้ซื้อเรือลงมาน่าจะเป็นรายได้ที่เหมาะสมและสถานที่นี่มันก็โอเคเพราะนั้นกลุ่มนี้เขาเข้ามาเองเขามาเปิดธุรกิจที่นี่เลยอยู่ก็หลายปีเหมือนกันและตอนนั้นที่เขาทำอยู่จากนั้นเขาก็ย้ายกลับไปทำอยู่ภูเก็ตจริงเปิดมาตั้งแต่ปี38แล้ว38นี่มาซื้อเรือมาให้ <coughs> น้องๆเขาดูแลกันอยู่ก่อนแล้วพอหลังจากนั้นแล้วนี่โอเคมันก็ค่อยๆค่อยๆชื่อเสียงตรงนี้มันก็ยิ่งกระจายขึ้นตอนนั้นชื่อซีคายัคซีคายัคกระบี่ในหุ่นที่ว่าทำในช่วงนั้นมันก็มีซีคายัคบริษัทเดียวที่ว่าเรืออยู่ตอนนั้นนะทำอยู่ระยะนึงก็ให้น้องๆเขาแยกไปประมาณ53มาทำของเองอยู่ตรงนี้เดอะคายัคครับ เมื่อก่อนนี่จริงๆเลยค่อนข้างจะลำบากในการสั่งเรือเพราะว่าเรือนี่ต้องสั่งจากอเมริกาได้เรือนี่ใช้เวลา ในการสร้างนี่ประมาณ 6 เดือน แต่ตอนหลังนี้บริษัทที่ว่าปัจจุบันเนี่ยฟรีๆครับ ย้ายท่านมาจากนิวซีแลนด์ถึงกับมา test เรือที่นี่ที่ส่งทั่วโลกเรือเราเรือไม่ก็ไม่กี่ลำแต่ตอนนี้มีอยู่30กว่าลำสมมติเรามีแขกมากๆเราก็สามารถท่ายเรือจากทางโน้นมาได้ยาดนี้นั้นโดยกันได้ในเครือข่ายของเราก็อยู่2-3จุดปกติแล้วเนี่ยโดยทั่วไปแล้วเนี่ยไอ้นักท่องเที่ยวจะต้องเป็นคนพายเองใครที่ไม่สามารถพายเองได้หรือว่าอยากจะหนังเฉยๆเราก็ให้ชาวบ้านที่อยู่ที่นี่ให้มาเป็นฝีพายให้ระยะทางมันมีอยู่2เส้นทางที่ระยะประมาณ6-8 กิโลแต่ถึงอีกนะ8 ถึง 10 กิโลแต่ว่าแต่ละเส้นทางมันก็มีข้อแตกต่างของมันกันไปทะเลเองเนี่ยมันเป็นกลายเป็นคลองเข้ามามันไม่ได้อยู่เป็นเปิดกว้างออกเลนออกมากนักปกติธรรมชาติของทะเลมันก็มีน้ำขึ้นน้ำลงอยู่แล้วบางช่วงเนี่ย มันก็จะมีสันทรายโผล่ขึ้นมาสันทรายตรงนี้จริงๆแล้วมันมีดั้งเดิมมันมีอยู่ไม่มากพอกรมเจ้าท่าเข้ามาล็อกคลองเพื่อจะให้เรือผ่านเข้าได้ตลอดเวลาทรายที่อยู่ในคลองขึ้นไปทมเสริมกับแนวเดิมจะพายเช้าเนี่ย12 ค่ำเราก็เริ่มเช้าได้แต่มันก็ค่อยเลทไปประมาณครึ่งชั่วโมงครึ่งชั่วโมงไปเรื่อยๆน้ำมักนี่มันก็มีทั้งเช้าทั้งบ่ายมัน5 ค่ำ6 ค่ำขึ้นไปแล้วจนกระทั่งถึง10 กว่าค่ำนี่น้ำมันจะเป็นน้ำช่วงบ่ายแต่ในการพายนี่พายได้ตลอดเวลาเพียงแต่ว่า ไม่สามารถที่จะ รอบหรือไม่รอบเท่านั้นเองปกติแล้วเราใช้เวลาประมาณ2 ชั่วโมงโดยทั่วไป แถวนี้มันมีหลายๆอย่างคือส่วนมากเลยก็จะเป็นประมงชาวบ้านทั่วไปนะฤดูกาลของการทำประมงมันมีได้หลายอย่างตรงนี้บางช่วงนี้เขาก็จะมีเครื่องตักแมงกะพรุนทำใส่มึกทำใส่ปูทำใส่ปลาก็แล้วแต่ไปตามฤดูกาลพอหลังจากที่ว่าหยุดแล้วเนี่ยเราก็ชวนมาช่วยเป็นฟรีพายบางเป็นไกด์บางเนี่ยเมื่อประมาณ 2548 ถ้าจำไม่ผิดนะตรงนี้ได้รับรางวัลลูกโลกสีเขียว คนที่มามอบนั่นคือตอนนั้นอนันต์ปัญญารชุนลูกโลกสีเขียวนี่สนับสนุนโดยปตท. เพราะจริงๆในแค่นี้มันมี เริ่มจริงทีแรกนู้นนี่มันมีไอ้สัมปทานท่านนี่แต่ตอนหลังพอยกเลิกสัมปทานนั้นก็ ป่าไม้ป่าโกงกางนี่มันก็เจริญขึ้นแรกนู้นที่จริงอ่ะพอถึงระยะเวลามันจะมีเรือใบสามลักเข้ามาที่นี่มารับท่านจากต้นที่ว่าเรา มันใหญ่กว่าโอ่งนั้นซองโอบนะความสมบูรณ์เมื่อก่อนก็ยังดีกว่าน้ำก็ให้ไปเยอะที่รู้แน่ๆก็คือต้นไม้ใหญ่เราไม่ค่อยได้เห็นตอนแรกนู้นมัน มีที่แน่ๆคือลิงขางนี่มีนะถึงก็ขางแหวนแต่ถึงก็ในน้ำก็จะมี นาค แต่ถึงก็งูบุถึงสัตว์ป่าก็เยอะและโบนกโบไรนี่ก็เยอะการเพาะพันธุ์ของพ่องของโบสัตว์น้ำอยู่แล้วป่ากงกลางถึงแม้ว่าเรียนเตียนมาก่อนก็ไม่ถึงกับว่าหลงเตียนหมดมันไม่ใช่พอหยุดสัมปทานปุ๊บนี่มันก็ค่อยๆฟื้นฟูขึ้นมาฟื้นฟูขึ้นมา อันนี้ขึ้นไปทางนี้ทางเส้นนี้ไปขึ้นนู่นเลย ไปขึ้นแกเขาเรียกถาดานพอขึ้นไปจากนี้ไปโน่นนี่ก็ใช้เรือไปเรือหางยาวนี่นะก็ไปส่งรับส่งตอนนั้นแต่ว่าจริงๆแล้ว ปีนี้ไปอยู่ในเมืองเมื่อมันไปอยู่กับญาติมั่งแต่อยู่ไปอยู่ถั่วตรงนี้ที่เป็นญาติแต่นู่นทีนี้โรงเรียนมันไม่มีด้วยไปคลองกระเมานู่นก็ไปอยู่เป็นญาติของพอมาเรียนอำมาตย์ได้ตอนแรกก็โอเคก็ อาทิตย์นึงก็ลบมาทิ้งก็ไปอยู่ในเมืองมั่งไปชาวบ้านกันอยู่มั่งแต่ส่วนมากก็อยู่กับญาติตรงนี้เป็นที่ของครอบครัวทั้งหมดตั้งแต่มุมโน้นมาถึงนี้อันนี้คือที่ดั้งเดิมของพ่อแม่พอก็ตอนที่ให้กันนั้นบอกว่าถ้าสมมติว่า ส่วนในคนที่ได้ไปแล้ว ทุกคนจะได้เท้าเหมือนกันหมดเพราะว่าวิธีการนี้ ใช้วิธีการแบบจับฉลากพอพี่นี่มีทั้งหมด12คนแบ่งคนละแปลงคนละแปลงแต่พอบอกว่าถ้าสมมติใคร เก็บไว้ไม่ได้กี่ค่ายกี่ไรกี่บอกพี่น้องก่อน
In the highs and in the lows, mountain tops and seas below, I know we'll always find a way home. City lights that burn so bright, starry nights and countrysides we'll find all we need in this life. No matter where we go, at the end of every road, as the world goes by, we'll be side by side and we'll let the sunset glow carry us home.